เพื่อนเพื่อนสวยมากเลย เห็นไหมคะสวยมากเลย แต่ว่ากำลังเอ่ออะไรนะกำลังขับรถไปทำงานค่ะเพื่อนๆตอนนี้มันยังไม่สว่างเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่า แสงอาทิตย์นู้นส่องอยู่ไกลๆค่ะเพื่อนๆแปลกเนาะเพื่อนๆเนาะตรงนี้ไม่สว่างค่ะ แต่ตรงนู้นเหมือนว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะ เออก็แปลกเนาะโลกเราเนาะมันหมุนไป <laughs> คิดตาม คิดตามธรรมชาติเพื่อนๆเอ้ยแต่แบบมันแปลกค่ะ แต่ตรงนี้มืดตื้อๆค่ะ ตรงนู้นสว่างเนาะ มันดูเหมือนมันสว่างอยู่ไกลๆมืดมากนะเพื่อนๆดูสองข้างทางสิมืดอย่างนั้นเลยนะ อ่าแล้วก็อะไรนะเราต้องระมัดระวังด้วยตอนนี้เอ่อน้ำแข็งเต็มถนนเลยค่ะ แล้วก็ ลื่นค่ะเพื่อนๆเอ้ยบางทีขับรถนะเบรกไม่ทัน มันลื่นค่ะ แล้วก็อะไรนะต้องระวังหมูป่ากระต่ายอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะเพื่อนๆหลายอย่าง ขับขี่ระวังค่ะ แต่เราเอ่อก็ต้องขับช้าๆเนาะเพื่อนๆเนาะเขาไอ้วันนี้เราขับแค่เจ็ดสิบกับปกติเราขับเอ่อ ร้อย <laughs> เก้าสิบก็ให้ขับเอ่อเราขับเป็นร้อยเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ค่ะ ถนนลื่นเราไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะต้องระมัดระวังอืม เพื่อนๆคลิปเรียวเป็นไงมั่งคะเพื่อนๆอย่าลงเร็วนะ ต้องรอให้มันอัปโหลดเสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยลงลงให้เราใจร้อนค่ะเพื่อนๆโดนเฟซเราโดนบล็อกนะเพื่อนๆบล็อกไปโดนทำโทษไปหนึ่งวันค่ะ อืมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเขาก็ปลดล็อกให้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบ่อยๆก็ไม่แน่อาจจะบล็อกเฟซไปตลอดชีวิต <laughs> เนาะไม่แน่เพื่อนๆดูสิแสงสีสวยมากเลยค่ะ ดูสิแสงมันกระทบกับไฟรถแล้วก็ไฟข้างทางเนาะเพื่อนๆเนาะ แสงเขาจะสวยมากเลย แต่มันมืดนะเพื่อนๆนะเป็นเงาอย่างที่ต้นไม้ดำๆอย่างนั้นเลยค่ะ มันยังไม่สว่างช่วงนี้มันจะสว่างช้าแล้วก็ มืดไวค่ะ บรรยากาศนี้ขี้เกียจมากเลยเพื่อนๆบรรยากาศแบบนี้นะขี้เกียจตื่นขี้เกียจทำงานหนาวโอ้อยากนอนซุกใต้ผ้าห่มเพื่อนๆเอ้ยแต่ก็ต้องทำงานเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะรวยจะจนก็ทำงานอย่างว่าแหละเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยทำเรียวนี่ก็อยากได้เงินเนาะก็ถือว่าทำงานนะเพื่อนๆ ก็อยากได้เงินค่าตอบแทนมั่งค่ะ ทุ่มเทกับมันมากเลยค่ะเรียวเนี่ย เพราะว่าชอบมากเลยค่ะ เราชอบนะเพื่อนๆชอบอย่างเงี้ยชอบเอาวิวมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เอาวิวสวยๆมาฝากค่ะ ไม่เคยเห็นเกาหลี ไม่เคยเห็นอะไรนะญี่ปุ่น ไม่เคยเห็น ยู เอส เอ เขาก็เอามาลงให้ดูเพื่อนๆ เนาะเออบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้นะ เออ อเมริกาเอ่อญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงมีเพื่อนเอามาฮ่องกงมาให้ดูด้วยเนาะโอ้มันไม่เคยเห็นโอ้นี่เห็นเพื่อนๆเรียวมันก็ดีตรงนี้ละค่ะ แล้วเพื่อนๆชาวเรียวนะน่ารักทุกคนคอมเมนต์น่ารักมาก ให้เกียรติมากค่ะ อืม ถึงไม่ให้ดาวก็ตาม บางคนไม่กดติดตามไม่กดอะไร แต่เขาก็คอมเมนต์น่ารักนะ อย่างน้อยสวัสดีทักทาย ก็น่ารักค่ะ เราก็ปลื้มนะ ที่เรามีกำลังใจเล่นเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหม ก็เพราะว่าเพื่อนๆชาวเรียวนี่แหละค่ะ ที่เลยที่แบบว่า เป็นกำลังใจให้ค่ะโอ้ยแบบได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ดีใจนะเพื่อนๆเนาะนี่แหละปฏิสัมพันธ์เนาะ คือที่เขาให้เน้นปฏิสัมพันธ์นี่ละมั้งพี่มาร์คเขาทำ เขาเขาก็ทำดีนะเพื่อนๆเนาะทำให้คนเป็นมิตรกันนะเพื่อนๆแล้วก็ได้เอาบรรยากาศเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ อาหารนะลงบ่อยๆนะเพื่อนๆนะ <laughs> คนยิ่งหากินยากอยู่ด้วยโอ้ยนอนน้ำลายไหลเพื่อนๆเอ้ย เราอยู่เมืองนอกมันหาซื้อยากค่ะอุ๊ยเพื่อนๆเห็นขาวกุนั่นไหมเห็นขาวๆนั่นน่ะน้ำแข็ง ทั้งต้นไม้นะเกาะไปด้วยน้ำแข็งเลยนะคุณเพื่อน นะ ตอนนี้ขนาดหิมะยังไม่ตกนะคะ ถ้าหิมะตกนี่จะขนาดไหนเนี่ย ช่วงนี้แหละอันตราย ถ้าตกไปเลยก็ดีนะเพื่อนๆหิมะมันเห็น มันขาวมันมองเห็นทางเนาะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจไงมันสลัวสลัว ไปก่อนค่ะ